ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติ Instant Healing สามารถฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวของมันเอง โดยไม่ต้องอาศัยความร้อนแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมแสวง P Care พานทองชลบุรีนะครับและรังสิตปทุมธานี วันนี้ผมก็อยู่กับเจ้า BMW i4 นะครับรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ เข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยโฟเทครอบคันเลยในรหัสรุ่น Luxury Series ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติ Instant Healing สามารถฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวของมันเอง โดยไม่ต้องอาศัยความร้อนแบบนี้ครับ ปกป้องมลภาวะ ดีเยี่ยมแบบนี้ครับ การเตรียมผิวที่เป็นเอกลักษณ์ก่อนการติดตั้ง แบบนี้ครับ และเทคนิคการติดตั้งพับได้พับ ชิดได้ชิด ตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมผิวนะครับ แล้วก็การเทคนิคการติดตั้งนะครับ ไปครับ สำหรับสาวก BMW นะครับหรือรถรุ่นอื่นๆ ที่อยากจะโฟเทคนะครับป้องกันสีรถนะครับด้วยการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อพูดคุย P Care ของเราเนี่ยมี 2 สาขา สาขารังสิตปทุมธานี แล้วก็พานทองชลบุรี รุ่นนี้เรามีแบบพร้อมให้บริการ สวัสดีครับ